ในการที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการทำตู้ built-in เพราะนั้นถ้าวันนี้ไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องกลับมาซ้ำซ้ำซ้ำอยู่งั้นแหละนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเริ่มต้นเลย ถ้าเปรียบเทียบในการเขียนกอไก่ของคอคูกตัวนี้คือกอไก่เลยนะครับ เพราะนั้นเราเรียกว่ากอไก่ไม้ เริ่มต้นจากกอไก่ไม้
แบบเราตีมาอย่างนี้แหละเราแก้ให้มัน
บนครึ่งเซน ตัดตัวนี้เกิน3ตัวขึ้นไปอันนี้เราตัดเท่าไหร่นะ3 ศอกเนี้ยใช่ป่ะ อาจารย์ควรใส่ แล้วว่าอย่างอาจารย์ควร วันนี้ ถือว่า น่าจะเข้าใจกันบางท่านนั้นแหละมันก็มีการผิดการถูกนั่นแหละพอผิดมาเราก็บอกแก้ไข อันนี้ที่ห่วงเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวพอว่าถ้ามันหยุดไปเนี่ย มันอาจจะต้องมารีกันใหม่ จำกันไม่ได้ เพราะคนที่ทำงานบ่อยๆเนี่ยเขาก็จำได้อยู่แล้วแต่พวกเราเนี่ยนานๆทำทีไง คำถามคือว่าวันนี้มีใครสงสัยตรงไหนบ้าง ไม่ต้องอายบอกมาเลย มีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง ที่จากไม้แบบวันนี้ เข้าใจหมดนะ สู้ไหม
สู้
โอ้ โห เมื่อเช้าดังกว่านี้อีกนะ สู้ไหม สู้ โอเคถ้าภาษามือเนี่ย หูหนวกอ่ะถ้าทำอาจารย์จะต้องถามก็
ขอบพระคุณครับ
เก่งได้ขนาดนี้วันแรก